ระยะห่างระหว่างจุด2จุดคือไอ้เส้นสีเขียวเนี่ยคือเดลต้า x กำลัง2บวกกับเดลต้า y กำลัง2ถูกไหมฮะไหนๆก็ให้จบแล้วจบเลยโอเคนะครับเดลต้า x คือผลต่างของ x น้องก็เอา x มาลบกันก็คือ x ตัวนี้ก็คือ5แล้วก็เนี่ยตัวนี้คืออะไร1ถูกไหมฮะนะลบกันนะ5กับ1ลบกันยกกำลัง2ก็คือกลายเป็น5ลบด้วย1ยกกำลัง2เดลต้า x กำลัง2แล้วก็บวกกับเดลต้า y กำลัง2ผลต่างของ y ผลต่างของ y ก็คือมี4กับลบ5น้องก็เอา4นะแล้วก็ลบกับลบ5นะทั้งหมดยกกำลัง2นี่คิดเลขเสร็จสับออกมาแล้วเนี่ยนะก็คือกลายเป็นเท่ากับ square root ใครคิดเสร็จแล้วตอบเท่าไหร่97ถูกไหมฮะนะเลยนะก็คือตอบข้อ3เนี่ยก็ได้คะแนนไปอีกแล้วนะถ้าเกิดเขาเอาข้อนี้เข้าคลังข้อสอบนะน้องจะเป็นเด็กที่โชคดีเลยนะที่สามารถทำได้นะเร็วกว่าคนอื่นเขา อ่ะโอเคผ่านไป ห้าผ่านไป ยึดก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็นใจเย็นนี่จ้องจะลบอย่างเดียวเลยนะฮะ เครียดยังใช่ไหมอ่ะทุกท่านหน้า 99 นะก็เป็นการบ้านนะเรียนฮะลองไปทำดูเฉลยคำตอบก็อยู่ด้านหลังนะของท้ายบทนี้โอเคนะเปิดผ่านนะหน้า 99 ต่อไปหน้าที่ 100ฮะนักเรียนโอเคนะฮะปลื้มๆเลยนะสูตรลัดเยอะเนื้อหาเยอะเลยนะอ่ะลบเลยจ้าอ่ะช่วยกันลบแล้วหน้า 100ทำไมจอนั้นมองไม่ค่อยเห็นเลยอะ หันหน้าเข้าหาผู้ชมหน่อยดิ คนลบกระดานอะ หันหน้า ไม่ยืนหาผู้ชมหน่อยยืนหาผู้ชมหน่อย เป็นเดือนคณะฮะ อันนี้ดาวดับฮะ แข่งขันแข่งขันแข่งขัน อ่ะต่อไปนะหน้าที่100โอเคนะฮะคราวนี้เนี่ยข้อสอบ PAT นะที่เพิ่งออกไปเมื่อคราวที่แล้วออกหาระยะห่างจากจุดไปตั้งฉากกับเส้นตรงนักเรียนเราต้องมาเรียนกันหนึ่งหัวข้อเลยยังจำสูตรได้อยู่ไหมนะสูตรที่ 1.20 นะเรื่องของ projection นี่พอฟังแล้วงงว่า projection คืออะไรนะ projection คือระยะจากนะที่ระยะที่ลากไปตั้งฉาก นะระยะที่ลากเนี่ยนะตั้งฉากมานะจากจุดไปยังเส้นตรงอย่างเงี้ยสมมติถ้าเกิดพี่มีระยะห่างจากจุด P ถูกไหมฮะพิกัดจุดคือ x 1นะแล้วก็ y 1มีเส้นตรงเส้นหนึ่งชื่อว่า ax นะแล้วก็บวกด้วย by แล้วก็บวกด้วย c เท่ากับ0เขาอยากรู้จังเลยว่าระยะห่างที่ลากจากจุดนะไปตั้งฉากกับเส้นตรงไอระยะตรงเนี้ยนะเนี่ยเท่ากับเท่าไหร่ สูตรของมันเนี่ยนะก็คือนะไม่รู้ใช่ไหมก็ให้เป็นนะเท่ากับd dog แล้วกันแปลว่า distance นะ d dog ที่ได้ออกมาคือกลายเป็น absolute ของ ax 1แล้วก็บวกด้วย by 1แล้วก็บวกด้วย c แล้วก็หารด้วย square root ของ a ยกกำลัง2บวก b กำลัง2สารภาพมาใครจำไม่ได้ จำได้หมดนะส่งไปถามนะส่งไปถามนะเลยนะใครจำไม่ได้ยกมือโอเคนะฮะนะอ่ะถ้าจำไม่ได้หนูจ๋านะนักเรียนให้จดเข้าไปนะท่องนะทริปเลยฮะทริปเลยฮะท่องเลยนะฮะนะระยะห่างนะจากจุดไปตั้งฉากกับเส้นตรงเท่ากับ พร้อมนะ อีกก้อนนี้ใครจะไปจำได้ใช่ไหมฮะให้น้องท่องว่าเท่ากับ absolute สมการเส้นตรง ท่องตาม absolute absolute สมการเส้นตรง ไม่ได้ยินใช่ไหมรู้สึกกูได้ยินเป็นแบบตูดๆอะไรก็ไม่รู้ absolute สมการเส้นตรง3 4ถูกต้อง หารด้วย square root นะหารด้วย square root ผลบวกสัมประสิทธิ์กำลังสอง พ่อมันโฆษณากระทิงแดงนะฮะ เอาล่ะหารด้วย square root ผลบวกสัมประสิทธิ์กำลังสอง นอกจากเราไม่ใช่เด็กอนุบาล ฝึกอ่านให้เร็วหน่อยหารด้วย square root ผลบวกสัมประสิทธิ์กำลังสอง โอเคต้องเอาเครื่องข้อจังหวะมาไหม เอาละโอเคนะอ่ะ3 4 2คำประโยชน์กัน absolute มาพูดตามฉันทำไม absolute สมการเส้นตรงพูดเติมให้ absolute หารด้วย square root ผลบวกสัมประสิทธิ์กำลังสอง ห้ามดื่มเกินวัน2ขวดอ่านก็ตึงแรงทุกท่าน เอาละโอเคนะได้นะจดตามที่ตัวเองท่องเลย นะลืม นะ absolute absolute สมการเส้นตรง หารด้วย square root ผลบวกสัมประสิทธิ์สปสกำลังสองกลสสปพ นะเอาไปให้หมดโอเคเอาใส่เข้าไปฮะ นะ absolute สมการเส้นตรงหารด้วย square root ผลบวกสัมประสิทธิ์กำลังสองโอเคนะท่องให้คล่องปาก absolute สมการเส้นตรงหารด้วย square root ผลบวกสัมประสิทธิ์กำลังสอง อย่าจับผิดฉันกลับไปบ้านดู YouTube ก่อนช้าเลย10 เท่า อ่ะอีกรอบหนึ่งก่อนผ่าน absolute อะไร หารด้วยอะไร square root เนี่ย เอาละโอเคทุกท่านงั้นก็ถูกต้องแล้วดูจ้าอันนี้เราจะได้ไม่ต้องจับแต่น้องรู้ไหมมีข้อควรระวังก่อนใช้ ก่อนที่จะใช้สูตรนี้ได้เนี่ยนะเรียนฮะมันต้องมีระวังแต่ขอ โอ้ใช้ได้ แต่ขอให้เธอระวัง ด้านขวานั้นต้องเป็นศูนย์ โอ้เสียงกล้องก็ดีแบบนี้นี่เอง เอาล่ะโอเคเลยนะฮะน้องจ๋านี่เลยฮะใส่ตัวนี้เข้าไปก่อนใช้สูตรนั่นเลยนะฮะจะต้องทำให้ด้านใดด้านหนึ่งเป็นศูนย์ซะก่อน เสียงเพลงกำลังจะมาแล้ว ถัดจากนี้ไปวินาทีแห่งความทุกข์กำลังจะมาแล้วเอาล่ะโอเคข้อควรระวังฮะนะก่อนใช้สูตรนี้นะก่อนใช้สูตรนี้ก่อนใช้สูตรนี้ ต้องทำให้ด้านใดด้านหนึ่งของสมการเป็นศูนย์ซะก่อน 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 อ่ะโอเคนะฮะนะตอนนี้เนี่ยนะพร้อมไปดูข้อสอบ PAT เลยฮะนะที่พี่ตัดมาจาก PAT ของธันวาเนี่ยนักเรียน ไม่ใช่เรามาเสียเวลาข้อนี้นะแต่ว่าข้อนี้มันดีตรงที่ว่ามันทำให้เราได้ทวนสูตรนะและเดี๋ยวเผื่อว่าถ้าเกิดงวดนี้เขาออกมาไม่ยากนักเนี่ยน้องจะได้เก็บแต้มทำคะแนนได้น้องจ๋าข้อสอบนิโต นะ problem ที่ 3.2 โอเคนะแนวของ PAT นั่นเองฮะที่เด็กจำมาปี 54 จากโจทย์บอกว่าจงหาระยะทางที่สั้นที่สุด จากจุดไม่ต้องว่าไม่ต้องเขียนโจทย์แล้วกันนะจากจุด 34 ดูรหัสข้อนะฮะยังไม่ต้องไปดูเลขหน้านะไปยังเส้นตรงจากจุด 34 จากจุด 34 P 34 ไปยังเส้นตรงนะที่ชื่อว่า 3y นะลบด้วย 4x มีค่าเท่ากับ 15 เชิญเขียนรูปเลย เขียนรูปตามพี่เลยเขียนรูปตามพี่เลย น้องฮะ เสร็จยัง เดี๋ยวพี่กินวีต้าหรอ จะมาซูมกล้องทำไม อะไรหน่อย เสร็จยัง ล่ะโอเคเนี่ยนะฮะระยะทางสั้นสุดคืออะไรรู้ไหม น้องจ๋าระยะนี้ ระยะนี้ หรือระยะนี้ ระยะไหนพีไก่พีไข่พีควายเลยนะไหนฮะอันไหนสั้นสุดฮะ พีไก่ฮะเพราะเป็นระยะ ตั้งฉากนั้นรู้ไว้นะคำว่าระยะทางสั้นสุดคือระยะตั้งฉากนั่นเองเนี่ยนะเอาวงไปเลยนะนั่นก็คือนะระยะตั้งฉาก ระยะตั้งฉาก อันนี้ก็ถือเป็นหนึ่งความรู้แล้วนะรู้เปล่าบางคนไม่รู้ว่าสั้นสุดว่าระยะตั้งฉากก็งงนี่สูตรระยะตั้งฉากอ่ะเอาให้พี่ชื่นจิตชื่นใจหน่อยสิ distance เท่ากับเท่าไหร่ distance เท่ากับ absolute แล้วท่องเหมือนกับ โฆษณาเครื่องชูกำลังอะ absolute เสียงเบาแค่นี้นักเรียนฮะเดี๋ยวไม่ติด Yale University นะฮะเร็ว absolute สมการเส้นตรง <laughs> ด้วย square root น้องยังมีความคาดหวังอีกแล้วเลยนะหาด้วย square root ผลบวกสัมประสิทธิ์กำลังสองโอเค เอาล่ะโอเคทุกท่าน อ่ะนะแต่ ก่อนที่พี่จะร้องจบขอ ระวังอะไร ด้านใดด้านหนึ่งต้องเป็นอะไร ศูนย์มันจำไม่ได้ใช่ไหม งั้นเดี๋ยวเราจะเมมเข้าไปเลยนะแต่ขอให้เธอระวัง ด้าน ขวานั้นต้องเป็นศูนย์โอเคนะจำไว้นะใส่หัวกะโหลกเข้าไป แล้วเสร็จแล้วน้องจ๋าทำไงให้มันเป็นศูนย์น้องรู้ไหมย้ายข้างไปทำอะไร ลบค่ะก็คือจะได้กลายเป็นสมการคือกลายเป็นเท่ากับน้องเรียนเขียนข้างๆเลยนะกลายเป็นเท่ากับ 3y ลบด้วย 4x ลบด้วย 15 เท่ากับ0ค่ะจริงแล้วมันคือสมการเดียวกันนะเพียงแต่ว่าเราย้ายข้างเป็น0อันบนไม่ได้ผิดนะฮะอย่ากากบาทให้แค่ขีดทิ้งไปแต่อย่ากากบาทมันไม่ได้ผิดอะไรโอเคนะอย่าลบด้วยนะอย่าใช้ลิขิตลบนะฮะให้แค่ขีดทิ้งไป ก่อนใช้สูตรลัดเนี่ยด้านใดด้านหนึ่งต้องเป็น0ก่อน absolute สมการเส้นตรงนี่เลยน้องจ๋าน้องลอกมาเลยฮะเอาไอเนี้ยลอกมาเลย 3y ลบ 4x ลบ15แต่ไม่ต้องไปลอกเท่ากับ0มานะเดี๋ยวงงโอเคนะฮะนะคำว่า absolute สมการเส้นตรงคือลอกเนี่ยด้านเนี้ยด้านใดด้านหนึ่งที่มันไม่ใช่0เนี่ยมาหารด้วย square root ผลบวกสัมประสิทธิ์กำลังสอง สัมประสิทธิ์หน้า y คือ3นะ3กำลังสองบวกกับสัมประสิทธิ์หน้า x คือ ลบ4บวกกับลบ4ยกกำลังสองส่วนลบ15เป็นค่าคงที่เลยนะฮะผล square root ผลบวกสัมประสิทธิ์กำลังสองโอเคนะฮะอ่ะใส่เข้าไป โอเค ตอนนี้พี่สูประยะบ้าอะไรเนี่ย ติด y กับ x อ่ะ ใช่ไหมฮะ y เนี่ยนะน้องก็ต้องแทนค่าด้วยจุดที่เราลากไปตั้งฉากนั่นแหละนะ y ก็คือตัวนี้แหละแหมไม่รู้จะทำยังไงดีใช้น้องใช้อีกสีหนึ่งเลยนะ y ก็มาแทนค่าใน y x นั่นเลยฮะ x ตัวนี้ x คือ3เนี่ยนะก็แทนค่าใน x ที่เห็นนั่นเลยโอเคมันก็จะได้ออกมากลายเป็นเท่ากับ distance เท่ากับ absolute ของ3คูณด้วย y y คือ4นะก็คือแทนค่าด้วย4เข้าไป นะลบกับ4คูณกับ x นะก็คือจุดที่เราลากไปตั้งฉากเนี่ยคือจุด3 4แทน x ด้วย3เข้าไป นะแล้วก็ลบกับ15โอเคนะฮะแล้วก็หารด้วย square root ผลบวกสัมประสิทธิ์กำลัง2ก็3กำลัง2คือ9บวกกับลบ4กำลัง2คือ16คิดทีละขั้นก็แล้วกัน โอเค เนี่ยเรากำลังจะได้ระยะทางที่สั้นที่สุดแล้วช่วยคิดเลขหน่อยเร็วเข้าตอนนี้เราเริ่มรู้จักกันแล้วนักเรียนฮะเรียนกันมาเป็นชั่วโมงแล้วอ่ะ3 4 12ลบด้วย4 3 12ลบกันเป็นเท่าไหร่0 0ลบ15กลายเป็น แอปลบ15หารด้วย9บวก16ก็กลายเป็นรูท25ถูกไหม อ๋อ ที่ต้องมีแอปเนี่ยเพราะว่ามันติดลบไง แต่ระยะทางต้องเป็นระยะทางต้องเป็นอะไรเลยนะบวกเสมอถูกไหมฮะ ถ้างั้นแล้วเนี่ยนะก็คือนะ absolute ลบ15ตอบ15หารด้วยรูท25ตอบ5กลายเป็นเท่ากับเท่าไหร่กี่เซน3เซนนะข้อนี้ตอบ3เซนจำไว้เลยนะระยะห่างคือ3หน่วยแล้วกันนั่นเลยนะโจทย์ไม่ได้บอกว่าหน่วยคืออะไร เดี๋ยวเราจะเอาไปใช้ในข้อสอบ PAT นะนี่พี่ตัดมาจากข้อสอบ PAT แต่นี่คือข้อสอบแหละแต่ว่าตัดมาแค่ส่วนหนึ่งโอเคป่ะ นั่นเลยนะใช้อีกหนึ่งความรู้ยังไม่พอครับเปิดต่อไป นะยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้โอเคได้มาได้มา อ่ะผ่านนะฮะผ่านนะฮะผ่านไปผ่านไป ตอนนี้นักเรียนเอ๋ยนะเราจะมาดูในหน้าที่101กันยังทำไม่ได้อีกอะน้อง อย่างเดียวก็อุ้ยอุ้ยอุ้ย เจ้าหน้าที่ เธอเอามือถือมานี่ เดี๋ยวนี้ กล้องซูม แล้วซูมหน้ามันด้วย ให้ออกเครือข่ายของโรงเรียนวังไกลกังวลซูมหน้ามัน มันนั่งเล่นเกมอะไรเนี่ยเก็บผักอะไรของมันเนี่ย ฮะ พอแล้วพอแล้วพอแล้วก็พอแล้วพอแล้วพูดเล่น เขาอุตส่าห์มาช่วยงาน อีกคนหนึ่งทำอะไรเนี่ยฮะแชท นี่ขอน้องมีวันนี้พี่จะมีคนมาทำพิธีกรสัมภาษณ์นั่นเลยนะเป็นคนหน้าตาดีทีเดียวเชียว แต่วันนี้มาไม่ได้ เพราะว่าพี่แกเล่นบีบีไปจนกระทั่งเกิดอุบัติเหตุแถวแถวสยาม เดินเดินแล้วกดบีบีอ่ะ แล้วมีคนคนหนึ่งเห็นน่ะ น่าจะเป็นคนอาจจะ มีความคึกอะไรกันไปอ่ะเนี่ยเขาเอาคัตเตอร์มา แล้วก็วิ่งไล่กรีด วิ่งไล่กรีดคนที่กำลังกดบีบีอยู่อ่ะ อีนี่ก็วิ่งหนี แต่ไม่มั่นใจว่าตอนวิ่งหนีอาจจะเป็นการกดบีบีบอกเพื่อนเดี๋ยวกูขอหยุดก่อนนะ เดี๋ยวแล้ววิ่งไปจนถึง BTS อ่ะ